สบายดีพี่น้อง <laughs> แม่เฒ่าจี้เดินก็มาเอาหลานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เออหาก็มาฮอดเนาะ
รับแท้ๆ
สาวนกพี่น้อง
สบายดี
โอ้ยบ่เห็น ถูนาดู ฮะ
แล้วลุงบัดนี้ สบายดีไว้ลูก สบายดี
ใช่พ่อนะ มาตามหลังบ่ <laughs> มาตามหลังเนาะ เออ พอดีมากับเธอช่วงถึกหน้าเบิดผลพอดีเนาะ เออ นั่นแหละ
หวานอยู่บ่อ้อยนี่
โอ้ย ตัดกินแล้วเด้อเนี่ย
โอ้
กินแล้วนะ
รับใหญ่
เด้ กล้วยบ่าวแพนปลูกได้นี่พี่น้องเอ้ย
กล้วยค่ะ กะลิกล้วย
กล้วย 100 ล้าน 100 หวี
อันนี้แหละ เคยเห็นได้
กล้วยเด้อพี่น้อง ได้หยังมาหากนี่เด้เนาะ แม่เฒ่าจี๊ดได้หยังนี่ หมากหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมากสาลี ผักปังเนาะ สาลีมันเผาพี่น้องเอ้ย
ได้มันเผามาฝากพี่น้อง มันเผา หมากสาลีเด้อ เอามาเฮ็ดต้มหรือว่าเฮ็ดน้ำหวาน
<laughs>
อันนี้เห็ดนี่อยู่ เอาในสวนนั่นแหละ
เห็ดหยังนี่ฮะ
เห็ดขาวเด้
โอ้ เห็ดขาว
ปลูกเอาอะไรมันกำลังแตก เลยเก็บมาว่าแกงบ่
เห็ดขาวเนาะ
มีผักปัง ผักชี หอมป้อมนี่แหละพี่น้อง หมากหุ่ง ของฝากก็บ่ได้มีหยังเด้อจ้ะพี่น้อง
เออ
แล้วก็ข้าวสาร
โอ้ย ได้ฉันก็ได้แล้ว แล้วก็ข้าวสารเด้อพี่น้องเด้อ เป๋าจักโลนี่เนาะ เสา จักโลนี่ แบ่งกับสาวอ้นน้อยแล้วสินี่
ประมาณ 20
ประมาณ 20 โลเนาะ
เอาบ่น้อง เอาบ่ แพงน้อง
ให้มาแพงน้องค่ะ ก็ได้ไหมหอมเอา
ตื่น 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 ตื่น
เอานะ
ตื่น ตื่น ตื่น
ก็ได้ไหม เอาวะ
ตื่น ตื่น ตื่น
น้องนอน
ว้าย ว่ามันนอนเถอะเด้ มันรักเถอะเด้ รักเถอะเด้ หูกะกุดกูด หูกะกุดกูด
นอนคักนอนแน่บ่
บัดนี้เพิ่นนอนได้พี่น้อง เมื่อกี้นี่เพิ่นไห้ขนาด
หาก็นอนบ่นี่
เออ
สมพ่อ น้องเมฆ เมฆจันทรา น้องเมฆจันทรา นอนขนาด
นอนเลยพี่น้องเด้อ
ตื่น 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 ตื่น
ไปเอ้ย หอมน้องดมดู
แพงน้องไหม
แพงหนูหา แพงหนูหา แพง
หอมน้องไหม
แพงมา จอดจัน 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 แพงมา โอ้ แพงเลย แพงนี่ น้อง น้องบ่ลูก อีสานแพงบ่ลูก
หากะมาฮอดกันโยะให้เพิ่นโลดพี่น้องเอ้ย
ตื่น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 
แล้วก็บาปเนาะ
บ่ตื่นพี่น้องรับเลยนี่
เออรับแล้ว
หากะนอนเหรอหากะนอนกินนี่
อืม
นอนรับแท้ๆตื่นแม่เอ้ยตื่นแม่เอ้ยตื่นแม่เอ้ย
<laughs>
แต่เราก็บ่ตื่นแล้วเพิ่นได้นอน
ตื่นนะเฮ้ย จะเล่านะเฮ้ยรับผักปานยางปุ้ยเลย
เมื่อกี้นี่
ให้บ่
ซีเมนต์อยากนอนเออให้
ล่างอยากนอน
เนอะ
เอาบ่น้องเอาบ่ได้มีคือดีแบบนี้
ได้ข่าวมาจากโลนะ
เขาซาไปโล
อ๋อพอดีละแบ่งกับสาวอ่อนน้อย
เขาบอก
บ่โอซีมาส่งเป่าให้เจ้าให้เราแล้วเป่า
บ่ ช่องคนละเป่าได้สาวซี
ให้แล้วแหละ
ให้แล้ว
เอาหายแล้ว
อ๋อ
เอาข้าวมาซองเป่า
เขามาส่งเป่าโอ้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 
เออเออ
ซองเป่าข้าวเปลือกแต่ซีไปปลาประสานจุ๊บไปจุ๊บมัน
ยน้องเมกเอ้ย
เออ ข้าวเปล่าหนึ่งซีได้เท่านั้นเนาะ
เออ
บ่หลายเนาะ
ซาไปโลหั่นแหละ
อยู่ 20 โล
ถ้าซองเป่าก็50
อืม
ซองเป่าข้าวเปลือกละ50 50ปลายประมาณนั้นเนาะ
แล้วก็
หมอบ่ดึงออกลูกบ่มือออกเย็นกระหม่อมเนาะ
อากาศก็เริ่มหนาวเลยเนาะ
อย่าไปดึง
อยู่แถวนั้นหนาวแล้วบ่อากาศแถว
หนาวเลยได้
หาดดอกท่าเรือ
หนาวคือกันแหละลมแบบนี้แหละ
อ๋อ
มึงได้จกตาอะไร
แบบนี้แหละ
เจ้าอย่าเฮ็ดได้
<laughs>
คืน ไอ้เป้เอาบ่เนาะ เอาบ่เนาะ เอาบ่เนาะเออดีใจบ่ได้เห็นเนาะ
โอ้ยรักแท้น้อยรักแท้น้อ
หลับคักเนาะ
ยรักใช้แท้นี่
เป็ดจกขวนกับมานำ เป็ดจกขวนกับมาน้ำ
โอ ยรักใช้แท้นี่ เอารถมาได้นี่ได้
เมารถมาเลยได้นี่รถบ่แล่นเมามาเลย
เอารถมาแล้ว บ่ ได้มีด่านติ
รถบ่มีรถแล่น
บ่มาเลยเก่งๆเลยบ่มีด่าน
เออ บ่มีด่านเนาะ
เห็นน้องชายมาส่ง
มีเขาก็บ่ได้กวด มันเป็นรถส่วนตัวเขาเด้สังเขาบ่ได้กวดเนาะ
อืม
จ้าเอ๋
อืม
น้องลุงอยู่หันเลยเฮียนมัน
เพราะว่าเพิ่นมาตำหลังเด้อพอน้องปูเป้พี่น้องเอ้ย
โอ้เป้มาน้ำหลัง
คือเท้าแพนน่ะบ่แพน
น้องไผ
บ่าวแพนเด้อพี่น้องเด้อ
น้องไอ้ลุง
ขอโทษขออภัย
น้องไอ้ลุง
น้องเพยน้องเออลุงไอ้ลูก
น้องไอ้ลุง
น้องเออลุง
เบิ่งเบิ่ง หนาวนี่
ปูเป้นี่อ้วนเนาะตัวอ้วนอ้วน โอ้โห
ไอ้ลี่แหละ หมดพืชแต่ละอย่างเด้อ
มึนเธอได้นี่ดื้อเธอได้นี่มึงกวนนี่โผล่โผล่โผล่อยากอุ้มโผล่
แกงน้องบ่ลูก
โผล่ฮ่า ฮ่าฮ่าเฮ็ดเพียงอันฮ่า
โอ้กระตัวสำน้องลุงนี่อุ้มได้ได้น้องลุงเพิ่นอุ้มบ่ได้
สายด่วนได้เออเขาเว้าแล้วปุ๊บปั๊บมาเลยได้นี่ลักมาแต่
<laughs>
เซอร์ไพรส์
มาโจรเลยแล้ว
ยิงตรงมาจากท่าเดือเด้อพี่น้องเด้อ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ชอบเลยเฮ็ดดูกูรู้อย่าเฮ็ดว่าเฮ็ดว่า
โอ้ตักลง
เข้าไปในเข้าในอย่าอัดนะ มือจังมือซื่อ
เออไปนั่งในก็ได้
เดี๋ยวผมแต่ผม
ไปซื้อซี้นมาลาบ
ฮะ
ไปตลาดไปซื้อซี้นมาลาบสู่กันกิน
หน่อไม้ค่ะบ่มีหน่อไม้ค่ะมีแต่มักสลีหั่นแหละ
เบิดแล้วหน่อไม้
ตากลม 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 โอ้ เป้นี่แม่นหยัง
มา มา แป้งบนนี่
อืม
ว่ามันรับ
อูโยกเพิ่น อูโยกตัวนะ ตัวนี้อูไกวอัตโนมัติ <laughs> อย่างงี้เพิ่น
เอาตัวใด
เออ เอาตัวนั้นก็ได้ อูโยกก็ได้ อูน้อยนะ
ยังมันหาอาบน้ำเมือเครื่อง ยังไม่ลงเครื่อง อาบน้ำ
แล้วหากะแล้วที่นี่มาสิอาบน้ำ
นิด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  รักแท้
<laughs>
ผลิตบ่ได้นะ มันคือได้นี่ได้
ส่วนนี้ก็เฮ็ดคลิปห่างๆ เลยสาวนกพี่น้องเอ้ย
ออกมาพี่แน่ เห็นว่าก็ได้
จะไปอาบน้ำ
เอาออกมาพี่ มันอยู่แจโพด
มาพี่มาดูเลยเฮ็ด มานั่งพี่ มานั่งพี่ น้อง มานั่งพี่
น้อง น้อง
น้องที่ทักที่ท่านอยู่น้อง น้อง อีเป้ น้อง
น้องนอนบ่กวนเด้อ บ่กวนเด้อ
น้อง
นี่
พี่น้องมาเฮือน สิตลาดสิบ่วายแล้วบ่ สิไปเบิ่งซี้นมาลาบ
นอน
ปูเป้เอ้ย ปูเป้ เห็นบ่น้องหะลูก เป้เอ้ย เป้ น้อง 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 น้อง
เฮ้ย มันต้องได้ตูดออกมาเลย
ตูดก็ตูดเลย
สี่ น้อง น้อง
เมี้ยนเฮือนบ่ได้เฮ็ดฮอดคลิปฮอดเคิบพี่น้องเอ้ย ยากเพิ่นนี่ เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน ปัดกวาดถูเฮือน
โอเค
มันเข้าแล้วบ่ สิบ่คุบ่ฮะ
อย่าอัดลูก อัด อัด มันหายใจบ่ได้ เด้อ โอ้น้อง เอาน้องบ่ เอาน้องบ่ โอ้ เป้มาเอาน้องบ่นี่
เป้เอ้ย
เป้มาเอาน้อง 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 เป้มาเอาน้อง
มุนเป้เฮ็ดเลยเป้
ไป บ่ได้คิดว่าสิได้มามื้อนี้ได้
เออ สิว่าสิมา
นั่นเซยอยู่นี่ ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแล้วว่ะ นอนไปนอน
แล้วแหละข้าวฮะ บ่นก
แล้วว่า
แล้วแหละ
เกี่ยวแล้วแหละ
แล้วหมดแล้ว แล้วทั้งข้าก็แล้วแล้ว ทั้งก็แล้วแล้ว
เอฟซีเราถามแล้วเป็นอะไร เจ้าคือบ่เฮ็ดคลิปเฮ็ดเคิบเดี๋ยวนี้
บ่มีเวลานี่แหละพี่น้องเอ้ย หันๆ นี่นี่หันๆ เลยบ่ได้เฮ็ด
ยากแน่ ยาก
นี่นี่ ฮ่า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  บอกว่าฮ่า
ว้า เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ
ไป ไป
ไป ไป
ไป ไป เพิ่นปล่อย ปล่อย เพิ่นสิสุก เพิ่นสิสุกหั่นเด้
ตาย คักแน่แต่เปผลิตได้ได้ เออ แบบนี้หาบ่ได้เลยแหละ น้อง น้อง เออ บ่แม่นตุ๊กตาเด้คน เจ้าไปคิดว่าตุ๊กตา มันบ่แม่นเลยลูก คนแน่น่ะ ได้คนแน่นอนน่ะลูก น้อง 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 ออก ออก ปะ ปะ ไป ไป บอก
เพิ่นอยากสุกเองเด้
เพิ่นอยาก
เพิ่นอยากสุก
ไป ฮ่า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  อุ้ยเด้อลูกเด้อ เฮ็ดแฮง
เฒ่า เฒ่า เอาเฒ่า มันเว้าเป็นได้ไดเนาะ ส่ำกันแล้วก็มานานะ
สบายดีไหม
ลื่นกันเพียงตามมื้อเลย อีนี่เกิดวันที่ 6 อีนี่เกิดวันที่ 9 ลื่นกัน 3 มื้อหนึ่งกับมานาค่ะ
รุ่นเดียวค่ะ เดือนเดียวเนาะ
เดือนเดียว
อัน
ไปเยอะ
ไปเยอะ
อันน่ะคือกัน อันลูกเฒ่ากุ้งน่ะกับปีเดียวกันเหรอวะ อันนั้นก็คือกัน จักเดือนหยัง อันอานนท์น่ะ
2 ปีนะ
อานนท์ 2 ปีแล้วได
2 ปี อันนี้ 2 ปีปลายแล้วได้
เออ ปลายคือกัน
2 ปีปลายคือกัน
2 ปีปลายคือกัน
2 เดือนนี่แหละนะ
จักบ่ฮู้ว่าเดือนหยังละ ลืมแล้ว เพิ่นจัดวันเกิดให้ลูกเพิ่นน่ะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ด
อ้าว แม่เฒ่าก็มาเยือนฮอดเฮือนฮอดซานนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้น ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาหน้าตาอ้นเด้อจ้า ฝากช่องแม่จีดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่จีดพ่อแอ
แม่จีดก็บ่ได้เฮ็ดฮอดคลิป โทรศัพท์บ่เป็น
เอาลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ บ๊ายบายเป๊ะ
เอาเสร็จยังส่งกันกินเลย
เดี๋ยวละไปหาเบิ่งซี้นมาลาบก่อน บ๊ายบายจ้า